นายกรัฐมนตรีของไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน เห็นพ้องยกระดับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา พร้อมเป็นสักขีพยานลงนามความร่วมมือ 14 ฉบับ
ภารกิจการเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีช่วงค่ำวานนี้ได้เข้าร่วมพิธีต้อนรับและตรวจแถวจากนั้นนายกรัฐมนตรีพบหารือกับนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปี ซึ่งทั้งสองประเทศได้ร่วมกันจัดตั้งกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างเพื่อเสริมสร้างการพัฒนาในภูมิภาคจนปัจจุบันความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นตามลำดับทำให้จีนเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยต่อเนื่อง 12 ปีและเป็นนักลงทุนลำดับต้นของไทยที่มีมูลค่าการค้ารวม 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและมีนักลงทุนจีนมาลงทุนในไทยเพิ่มขึ้นและมุ่งหวังประสานความร่วมมืออย่างใกล้ชิดต่อไป โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางและจะต้องทำให้ประชาชนมีกินมีใช้มีความปลอดภัยและมีความพร้อมรับมือกับอนาคต
เศรษฐกิจของทุกประเทศในโลกวันนี้มีความเกี่ยวพันกันทุกๆประเทศโดยแยกไม่ออกค่ะ ไทยกับจีนต้องยิ่งประสานความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เศรษฐกิจของเราทั้งสองประเทศเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็สร้างโอกาสให้กับประชาชนของเราทั้งสองประเทศให้มากขึ้น ให้ประชาชนมีกินมีใช้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ผ่านการสร้างความมั่นคงและความมั่งคั่งร่วมกันในโอกาสครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ดิฉันขอเสนอแนวทางการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ในอนาคต โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง และมุ่งมองไปข้างหน้า ซึ่งจะต้องทำให้ประชาชนมีกินมีใช้ ประชาชนมีความปลอดภัย ประชาชนมีความพร้อมกับอนาคต มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง มีทัศนคติที่ดีต่อกัน
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีทั้งสองฝ่ายยังได้หารือในประเด็นที่เป็นประโยชน์ร่วมกันดังนี้ไทยมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนความร่วมมือในโครงการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานครหนองคายระยะที่2การร่วมมือการปฏิรูปอุตสาหกรรมการเกษตรรวมถึงมาตรการกำกับดูแลมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะสินค้าเกษตรและอาหาร ซึ่งไทยมีนโยบายสร้างเศรษฐกิจใหม่เชื่อว่าจะนำไปสู่การเจริญเติบโตร่วมกันผู้แทนจากหน่วยงานไทยและจีนยังมีการลงนามความตกลงร่วมกันจำนวน 14 ฉบับซึ่งมีนายกรัฐมนตรีของสองประเทศเป็นสักขีพยานเพื่อยกระดับความตกลงให้ทันสมัยมุ่งหวังเพิ่มมูลค่าทางการค้าอำนวยความสะดวกทางการค้าและการเปิดตลาดอาทิร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการเสริมสร้างความร่วมมือด้านปัญญาประดิษฐ์ร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการแลกเปลี่ยนความร่วมมือในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการส่งเสริมความร่วมมือในการลงทุนด้านการพัฒนาสีเขียว ร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการแลกเปลี่ยนข่าวและข้อมูลข่าวสาร ร่างบันทึกความเข้าใจระหว่างองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยกับไชน่ามีเดียกรุ๊ปและสำหรับวันนี้นายกรัฐมนตรีและคณะจะออกเดินทางจากกรุงปักกิ่งไปยังเมืองฮาร์บินเพื่อเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมฤดูหนาวครั้งที่ 9 อย่างเป็นทางการ กนิกาแก้วใส รายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ